หลายๆคนที่มีแฟนแล้วต้องเลิกกันไปเนี่ยผมบอกนะว่าหลายๆเคสนะไม่ได้เลิกกันเพราะนอกใจไม่ได้เลิกกันเพราะว่าทะเลาะกันบ่อยแต่ว่าเลิกกันเพราะจุดอิ่มตัวในความสัมพันธ์จุดอิ่มตัวคืออะไรจุดอิ่มตัวคือจุดที่ความสัมพันธ์คบกันมานานละและมันก็อยู่ในจุดที่ความสัมพันธ์มันไม่พัฒนามานานละและในอนาคตก็ดูว่าไม่น่าจะพัฒนาไปมากกว่านี้จนทำให้ต่างฝ่ายต่างรู้สึกหรืออาจจะมีฝ่ายหนึ่งรู้สึกก็ได้ว่าอยากจบความสัมพันธ์เนี่ยไปเฉยๆโดยที่ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องนอกใจกันแต่แค่แบบอยู่ๆก็อยากเลิกถ้าใครที่คิดว่าตัวเองกำลังตกในสถานการณ์แบบนี้นะคลิปนี้ครับผมจะบอกครับว่าสัญญาณที่ผมบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยถึงจุดอิ่มตัวแล้วคุณต้องเช็คจากอะไรบ้างมี5ข้อครับมาเริ่มเลยครับข้อที่1ครับก็คือเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายครับคุณรู้สึกว่าอยู่กับคนคนนี้มันไม่ได้มีสีสันใช้ชีวิตจำเจไปวันๆมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อแต่เมื่อไหร่ที่ถ้าหากว่ามีใครสักคนหนึ่งชวนคุณไปทำกิจกรรมอย่างอื่นคุณรู้สึกว่าคุณอยากไปคุณรู้สึกว่ากิจกรรมอย่างอื่นสนุกกว่าหรืออาจจะทำอะไรคนเดียวสนุกกว่าการที่มีคนคนนี้อยู่ข้างๆคุณถ้าหากคุณรู้สึกว่าคุณเบื่อไปหมดไม่มีสีสันเลยอันนี้คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่อิ่มตัวต่อมาข้อที่2ครับคือเกิดการละเลยกันเกิดขึ้นเมื่อก่อนมีอะไรก็นึกถึงกันมีอะไรก็อยากพูดคุยเล่าสู่กันฟังหากิจกรรมใหม่ๆทำกันตลอดแต่พอความสัมพันธ์เริ่มถึงจุดอิ่มตัวเริ่มมีความเบื่อเข้ามาการจะอยากเล่าให้คนคนนี้ฟังว่าชีวิตฉันไปเจออะไรมาบ้างก็ไม่อยากเล่าเพราะรู้สึกว่าเล่าไปก็ไม่มีประโยชน์เล่าไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรความสัมพันธ์ที่เคยใส่ใจกันก็กลายเป็นไม่แคร์กันอีกฝ่ายนึงจะเป็นยังไงก็ปล่อยปล่อยไปเถอะเดี๋ยวเขาโกรธเดี๋ยวเขาก็หายเองพอเป็นแบบนี้เนี่ยมันแปลว่าความอิ่มตัวในความสัมพันธ์เนี่ยมันชัดมากขึ้นอีกแล้วต่อมาข้อที่3ครับคือให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นมาก่อนแฟนคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าคนทุกคนเนี่ยติดแฟนไม่เท่ากันคนบางคนไม่ติดแฟนมาตั้งแต่แรกอันนี้ก็อีกเรื่องนึงแต่คนบางคนที่แรกๆคือติดแฟนมากแต่พอวันหนึ่งเริ่มเบื่อแล้วก็เลยกลายเป็นว่าไม่ติดแฟนละพอแฟนชวนไปไหนบอกโอ้ไม่ว่างโอ้เหนื่อยแต่พอเพื่อนชวนไปคนอื่นชวนไปอยากไปทุกที่ขอแค่ไม่อยู่ตรงนี้ก็พอพอมันมี3ข้อนี้เกิดความเบื่อหน่ายเกิดการละเลยไม่ให้ความสำคัญมันก็จะมาข้อที่4ครับก็คือทะเลาะกันบ่อยกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องที่ไม่เคยเป็นปัญหามันก็จะเป็นในตอนที่คุณเริ่มหมดรักข้อเสียที่คุณไม่เคยมองเห็นมันก็จะเริ่มเห็นชัดขึ้นในวันที่คุณเริ่มหมดรักข้อดีที่คุณเคยชื่นชมมันก็จะไม่มีเพราะคุณไม่อยากชมนะคุณมองเห็นแต่ข้อเสียเขาถึงมีคำพูดไงว่าตอนรักกันใหม่ๆเนี่ยตดยังว่าหอมเลยแต่พอหมดรักอะไรก็แย่ไปหมดงั้นตอนนี้จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยทะเลาะกันบ่อยมากกับเรื่องที่มานั่งมองๆดูเนี่ยมันไม่น่าทะเลาะเลยนะและต่อมาข้อที่5ครับอันนี้คือหนักสุดคือเริ่มสนใจคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัวต่อให้โอ้โหเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้เลยแต่ว่าเริ่มรู้สึกมองคนนี้หล่อจังคนนี้สวยจังคนนี้หุ่นดีจังคนนี้นิสัยดีจังไม่เหมือนแฟนเราเลยมันจะเริ่มมีการเปรียบเทียบแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆโดยที่เราก็ไม่ได้คิดนะว่าเราจะต้องไปนอกใจหาคนใหม่แต่มันคือการเปรียบเทียบในใจว่าแบบแฟนเรานี่ไม่ดีไปซะหมดแต่คนนี้ดูดีจังคือถ้าใครได้คนนี้เป็นแฟนนี่คือโชคดีแน่ๆเลยอะไรเงี้ยนี่มันคือความรักที่ถึงจุดอิ่มตัวถ้าเป็นแบบนี้คุณเชื่อไหมว่ามันมีโอกาสการนอกใจโดยที่แบบอาจจะไม่ตั้งใจเกิดขึ้นได้เพราะมันอาจจะเกิดสถานการณ์ที่เราถูกทำดีให้เราถูกดูแลในฐานะเพื่อนคนรู้จักนี่แหละแต่เรารู้สึกดีโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะเราขาดสิ่งสิ่งนี้มานานเราอาจจะไม่เห็นความสำคัญของสิ่งสิ่งนี้ที่แฟนเราทำให้ณปัจจุบันนี้ก็เป็นได้ และนี่ครับก็คือ 5 สัญญาณที่คนที่ถึงจุดอิ่มตัวเนี่ยเขามักจะเป็นกัน ต้องบอกแบบนี้ครับว่าความรักมันคืออารมณ์อย่างหนึ่ง เหมือนอารมณ์โกรธที่คุณโกรธมากได้ สักพักคุณก็หายโกรธได้ อารมณ์ดีใจที่คุณดีใจมากได้ ผ่านไปสักพักหนึ่งคุณก็หายดีใจได้ ความรักมันก็คืออารมณ์อีกรูปแบบหนึ่งที่มันสามารถขึ้นได้ลงได้ตามสิ่งที่คุณถูกกระทำคนมาทำในสิ่งที่คุณชอบมากๆ คุณก็รัก คนมาทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบมากๆ จากรักคุณก็กลายเป็นเกลียดได้ เพราะฉะนั้นความรักเป็นสิ่งที่มันต้องทำให้มันเกิดอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าจะคบกันมานานแล้ว ถ้าหากใครที่เจอปัญหานี้แล้วอยากแก้ไข ตอนนี้ผมมีคอร์สชื่อว่า Make Him Crazy วิธีการทำให้เขาวิ่งไล่ตามคุณ และวิ่งไล่ตามคุณแบบที่เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณด้วย เขารู้สึกรักคุณมากขึ้นด้วย ถ้าหากคุณทำตามในคอร์สได้อย่างถูกวิธีนะ คุณจะไม่ต้องไปร้องขอเขา แต่คุณจะมีวิธีที่ทำให้เขาเนี่ยอยากตามคุณสนใจคุณมากขึ้น ถ้าหากว่าเขาไม่ได้หมดรักกับคุณแบบหมดจดไปซะก่อนนะ ต้องบอกแบบนี้เขายังต้องมีความรักกับคุณอยู่บ้าง มันถึงจะทำได้ ถ้าหากใครสนใจนะ ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นอยู่ คุณสามารถแอดไลน์ที่แอด Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ